This is my better. This is my better.
อัน no no น้องคะไม่เอาลูก อัญญาไม่เล่นไม่เอา
อยู่นี่ค่ะมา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 ค่ะ
จับเลยไอวาจับ ไอวาจับ ให้ไอวาจับด้วยสิลูกน้องจะได้สนุก ให้น้องจับได้ด้วย
เอายังคะหนึ่งจองจ้ำปุ้งมุงอ่ะมามาไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นเร็ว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 นะพ่อจะโยนแล้วนะ ปุ้งเลย ปุ้ง ปุ้งไหมคะ อะไรนะไม่ปุ้งเหรอปุ้งไหม
ใช่
เจ๋ง
ไม่ไม่ระบายกระเป๋ามามีสิ
ดูจีแล้วพี่เราแอบไปปิงเลยหนึ่งสองสามสี่
อัญญาชอบไหมคะ
เยี่ยมเลย
ไม่ชอบระบายสีเหรอคะ
เขาไปเจอกันไปกัน
ไม่ชอบระบายสีเหรอคะ
โอ้โหรถของพี่ทีคงคอนเซ็ปต์มากที่เดินมาเห็นดีก็รู้เลยว่ารถใคร
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
รถสี blue เข้มเนาะ
อัน no no น้องคะไม่เอาลูก อัญญาไม่เล่น อัญญาไปเล่นกับพี่สิ
ไหนไปจับสิพี่พี่พี่ส่งให้น้องหน่อยพี่ส่งให้น้องเล่นได้ไหมคะพี่พี่ส่งให้น้องเล่นหน่อยเร็วพี่ทีเลย ไหนไปส่องตรงนั้นให้น้องเล่นหน่อย
อัญญามาแล้วมาแล้วนู่น
อุ้ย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  ไม่เอาเล่นตรงนี้สิลูกไม่เอา จ๊ะเอ๋เอ๋เอ๋ ส่องที่ไหนแล้วเนี่ยน้องไม่เห็นเลย
เบาๆสิลูก
ดูนี่
แต่ไม่รู้ก็มีถ่ายไว้ด้วย
อุ้ยน้องจับเร็ว
อุ้ยจับเลยแล้วอู้อู้
เออพี่ส่งให้พี่ส่งให้
พี่ไปส่องพี่ไปส่องตรงนู้นสิให้น้อง อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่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 ไอ้บ้า
ให้น้องจับได้ด้วยสิลูก
อุ้ย แกล้งแกล้งน้องเหรอ
แกล้งน้องเหรอ
เอาแล้วจับแล้วจับจับอู้
รู้จักดูการได้แล้ว ชื่อใส่บ้าบ้าก็หลัง อยู่นี่ค่ะมาค่ะมามาค่ะมามามาค่ะ
เขาหันมาแล้วก็ไม่มีแล้วอ่ะ ไหนอยู่ไหนมีเปล่ามีเปล่าไอวามีไหมคะมีไหม
จับเลยไอวาจับ ไอวาจับ
ไม่หนีไม่หนี
ให้ไอวาจับด้วยสิลูกน้องจะได้สนุก ให้น้องจับได้ด้วย
ให้น้องจับได้ก่อนแล้วค่อยดับ
มามีแปดเลยมามี
โอ้ยแปะแล้ว
วิ่ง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 
ไอวะ
ก็ชิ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 
อัญญาเลย
คุยกันด้วยภาษาอะไรเนี่ย
อาจารย์จะพูดอาจารย์จะพูดมา
ไอวา
ไม่บอกก่อนว่าอะไร
แล้วลงมาลงบันไดมาลูก
ไอวาคะ
โอ้ยหยิบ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 
เอาอะไรเอาตัวนี้เหรออ่ะโอเคโอเค
ไอวา ขอพ่อหอมทีได้ไหม ไอวา
ไอวะไอวะพ่อพ่อขอหอมทีนึงไป
ได้ไหมขอหอมทีได้ไหมคะ
ใส่แม่ เล่นอยู่
อุ้ย
มาจากนาฬิกาเราพี่
ให้น้องจับด้วยให้น้องจับด้วยเอ้ยให้น้องจับหน่อย ให้น้องจับหน่อยพี่พี
อะไรเอาอะไร
ครับ
แล้วหนูไปหยิบออกมาทำไมอ่ะ เอาใหม่ค่ะ ไปรอไปรอไอวาไปรอ อัญญาเอามาไหมคะ อุตุอุตุ อ่ะไปรอไปรอ เอาย่างเอาย่าง ไปรอสิไปรอพี่ไอวาไปรอ one two three ไปแล้วอัญญาป๋ง เอาหลบไปไหนอ่ะ โอ้ย โอ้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  โอ้ย เอายังคะหนึ่งจองจ้ำปุ้งมุงอ่ะมามา ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นเร็ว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 นะพ่อจะโยนแล้วนะ โยนยังเอาโยนยัง ร้อน พี่รถเหรอ ถอนหายใจได้เหรอลูก โอ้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  เป้ว่ามงมงเลยมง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 ลูกโป่งเลยมงมงไงคะมงมง ปุ้งเลย ปุ้ง ปุ้งไหมคะ อะไรนะไม่ปุ้งเหรอปุ้งไหม อ่ะอ่ะเร็วเร็ว one two three หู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 อ่ามาค่ะมาค่ะอุ้ยหัวเราะสิหัวเราะฮ่าฮ่าเลยฮ่าฮ่าอุ้ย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 ตึ้งตึ้งไปแล้ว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 วิ่งหนีเร็วไอวาวิ่งหนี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 แล้วโบโยนไปไอวาวิ่งหนีเลยนะหนึ่งสองวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีจ้ำบุ้ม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 อุ้ย
ไม่ได้กินทิพย์กินจริง
ไม่เอาไม่กินไม่อร่อย
จีเจพี่ซีเราไม่เราเห็นตัวไหน
เออ
เราเราไม่ไปเจอสองตัวเลย
เฮ้ยนี่มันอันของอีใหม่
ระบาย
นี่นะเขากลายเป็นรถได้
ใช่
เจ๋ง
ไอ้ไม่ระบายกระเป๋ามามีสิ
ดูซีเราไม่เราแอบไปปิงเลยหนึ่งสองสามสี่
อัญญาชอบไหมคะ
เยี่ยมเลย
ไม่ชอบระบายสีเหรอคะ
เขาไปเจอกันไปกัน
ไม่ชอบระบายสีเหรอคะ
โอ้โหรถของพี่ทีคงคอนเซ็ปต์มากอีเดินมาเห็นอีก็รู้เลยว่ารถใคร
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
รถสีบลูเข้มเนาะ
อ่ะเปลี่ยนสี
อ่ะหนูเปิดก่อนหนูเอาหน้าหน่อย
Red.
โอ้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 มันไม่ถนัดเนาะ
อืมต้องยืน
We together. เราไม่เราไม่
ค่อยๆเจ๋งเจ๋ง
พี่เบาๆสิลูก เรานี่นะ
แล้วเราเป็นคนแปลงเหรอคะ
ดูสิมันอ้าปากกว้าง
เจ๋ง
อะไรอะอะไรอ้าปากกว้าง
แล้วขาเขาหายไปข้างหนึ่งหนูต้องเก็บให้ครบนะ
หาไม่เจอค่ะมันหายไปข้างนึง
โอ้ my goodness ต้องพยายามหากันต่อไปนะลูกอย่าทำหายอีขอร้องอย่างของนันนนอีพยายามเก็บอย่างดีมากอย่าทำหายลูก
ดูสิ
เสร็จยังสวยไหมดูสิสวยไหมผลงานของไอวาค่ะ
นี่ไงนันนนดูสินันนนดูสิ
โอ้โหแอปเปิลแอปเปิล
โอ้ไอวาระบายสวยมาก
ว้าวพี่นารา
มาบา
ฮะ
อะไรเจ็ด